ก่อน นี่หลักร้อยสาม
หลักหลักร้อย
ครับปู
หลักร้อยสามกับห้า
โอ้
สามกับห้า
สามกับห้า
นี่มา
เมื่อก่อนมันได้สี่กับหกคุณบ่ครับ
มาแล้ว
เออ
ปู
อ่ะหลักร้อยครับผมเดี๋ยวให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันกันครับผม
ปู ปูมักสามเนี่ย
จะหามาให้ยังไงปู ให้ เอฟ ซี เบิ่งหลักร้อยก่อน
นั่น
ครับผม
เบิ่งยามใดมีแต่กลับหัวเย็นเทียม
อ่ากับหัวเทียม
อืม
อ่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ที่พี่น้องหลักร้อยของปู่ก็มีสามกับห้าบ่ปู่
สามกับห้าหลักร้อยสามกับห้า
แม่น ปูสามเนี่ยปูมักสาม
ผมมักสามบ่
ครับผมโอ้ปู่มักสามงวดนี่
เออมักสาม
ครับ
ครับผมอ่ะเปิดไปปู่
หลักหน่วยมักหกบน
หลักหน่วยหกบน
แม่น
ก็เอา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 ทั้งสามตัวเลยศูนย์ ศูนย์หกหนึ่งบ่ครับปูหลักร้อยหลักสิบ
แม่ แม่นแหละ
ครับ
บัดนี้ส่วน เอ่อ เอฟ ซี ถามมาหลัก หลักหน่วยล่างไหมปู่
เขียนเขียนบ่งามบ่เขียน
ล่างเอาหา
ฮะมาตัว
หากับหกเอาหาตัวเดียวนั่นแหละ
หาตัวเดียวบ่ปู่
หกบ่มีเห็นบ่ปูบอกสองว่าหันบ่มีบัตรบ่มีหก
โอ้งวดนี้บ่มีหกบ่ปู่
บ่แล้วบ่มี
งวดงวดนี้มีหาตัวเดียว
หาตัวเดียว
งวดเมื่อกี้นี่ปู่บอกว่าสองบ่มี
นั่นแหละ
ครับผม
นั่นแหละ หาบ่หกบ่มีเอ้า
ครับผม
ปูก็ยังบอกเลยลักทิพย์ สองครั้ง
ครับผม
ที่บางที
ครับผม
ลักทิพย์ลังสองเที่ย
ครับผม
บอกที่มันก็เป็นมีหกหรือมันบ่มีบัตร
ครับผม
อืม
นั่นเดียว อีกลัง ผู้ได้ ห้าเจ็ดห้าแปดเท่านั้นสองตัวเท่านั้นเดียว
งวดนี้บ่ปู่
แม่นละ
หา
ห้าเจ็ดห้าแปดเท่านั้น
โอ้งวดนี้ห้าเจ็ดห้าแปดบ่ปู่
เท่านั้นแหละ ผู้มักหาเจ็ดตัวอยู่มักครับ
ไอ้ของปู่ ที่ห้าตัวมาสามตัวไม่อยู่บ่ปู่
บ่
สูตรของปู่
มีแต่ ชุ่ม
มีแต่เจ็ดตัวมาสามตัวบ่
เออเจ็ดตัวมาเลขล่างมามีอยู่สองสูตรรวมแทบที่เจ็ดเกียร์
ครับผม
สองสูตรเลขล่าง เลขล่างมาทัดผิด
กำลังปูปัญหาอยู่ครับ
โอ้
ที่
เห็นเอาบัด
คัมภีร์เทวดา
โอ้
คัมภีร์หวยนะปู
นี่ชุ่ม
อ้าว
มาสองตัวทัดผิดจังหวัด
อันนี้นี่นี่เจ็ดตัวปู่ปู่เจ็ดตัวมาสอง
เจ็ดตัวเออนี่สองสูตร
เจ็ด เจ็ดตัวมาสามตัว
สองตัวล่าง อีกล่างเด่นนี่นี่
โอ้เลขล่างบ่ครับปูเออเนี่ยผม
เออนี่นี่ปูปูเอาตัวนี้แล้วนี่ห้าเจ็ดห้าแปดไม่สองคู่ถึงปู
อยาก
นี่เอาหาตัวเดียว้นี่ตัวนี้หกบ่มี
ครับผมโอ เอาห้า หกบ่มีบ่ปู่
มาหันผิดแล้วพลาดแล้วตัวนี้
อืม
ครับผม
หัวก็พลาดนี่แหละ
ครับ
หัวตะผาด
มันมาหาแน่นอนบัด
โอ้
หัวตะผาด
อ่ะ
หกบ่มีแล้ว
เดี๋ยว
อันนี้
ให้
หัวตะ
มาครบมาครบล่างเนาะปูเนาะ
ให้เอฟซีให้เอฟซีเบิ่ง
แม่นแล้วมาครบหลังเด้อ
เจ็ดหนึ่งสามเนาะปูเนาะ
ยามใดก็ตีตะลังกาเบิ่งเอ้าบัดนี้
อืม
นี่ปูให้ห้าเจ็ดกับห้าแปดเอาสองคู่เท่านั้นยืน
เจ็ดหนึ่ง
ครับ
เจ็ด
มาสองตัว
ห้าเจ็ดกับห้าแปด
หนึ่งสามแปดห้าหกศูนย์
มาสองตัวทุกทุกงวดเด้นี่
ครับผม
มาสองตัวทุกงวด
เจ็ดหนึ่งสามแปดห้าหกศูนย์
มันมีเจ็ดหนึ่งสามแปด ห้าหกศูนย์
มาสองตัวอยู่นี่
บัดนี้ปูถ้าปูจับกะแปดห้า
ห้าห้าแปดห้าห้าเจ็ดห้าแปดเท่านั้น
ห้าเป็ดห้าแปด
ครับผมห้าเจ็ดห้าแปด
นี่บัวห้าตัวเดียวอยู่นี่บ่มีหก
ครับผมโอ้ครับผม
โอ้โหบ่มี
กูก็ยังบอกอยู่ในปีที่สองก็ยังว่า
โอ
ตัวเลข้ตัวบ่มา
ครับผมครับแม่นแม่นปู
หกบ่มีนี่เอาห้าตัวเดียว
ครับผม
ห้าตัวเดียวห้าเจ็ด
มันงอมาแล้วนี่งอมาเห็นบ่มันสองเห็นบ่
ห้าตัวเดียวห้าเจ็ดห้าแปด
ฮะหมวดเก้าสองปูเอาสองตัวเดียวว่องไว้ก่อนนี่
ครับ ครับผม
บ้านก็ มันบ่มาตัวบัตรสองตัวนี่
ครับผม
มันต้อง มาหา
ครับผมผมต้องมาหาเนาะปูเนาะ
ว่ามา แน่นอน นี่ยังบ่อันนี้มันมาผิดบางหันเดียวนี่เก้ากับศูนย์บ่มา
ปูว่า อันนี้ว่าแต่พิษงวดเดียวเนาะปูเนาะ
เออนั่นแหละ
ตอนนี้เลขวิ่งนี่ปู
อัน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 เลขล้างมัน
ปูหากับหกกันบ่ครับเลขล่าง
เออเอา
แต่ว่าปูเน้นหาตัวเดียวนะครับเนาะ
เอาตัวเดียวหกบ่มีแล้ว
ครับผมครับผม วันนี้จับคู่จังไหนครับ ปู ปูมักอันปูจับคู่ให้จังไดเลขล่าง
อันนี้สูตรล่างบุ
ห้าเจ็ดห้าแปดจะถูล่างเด้
โอ
ปูนี่สูตร้ล่าง
ครับครับ
ล่าง
สูตรล่าง
เออ
นี่นี่นี่กระล่างนี่สองศูนย์บัตรเพียงจังหวัด
ครับ
นี่มันมาเข้ากัน
เออ
ห้าเจ็ดห้าแปด
โอ้ครับ
วิ่งกับวิ่งหาอันบ่ปูนี่
ครับผม
เออวิ่งหาเลย
วิ่งหา
วิ่งหาวิ่งหาวิ่ง
ล่าง
ปูปูเน้นให้หาเจ็ดกับหาแปดนาะครับเนาะ
หาตัวเดียว
มันเท่านั้นแหละ
ครับผมครับ
สองมีมีสองสูตรนี่บ่ผิดทุกนั้นผิดแล้ว
ครับ อืม
วิ่งล่าง
เออล่างอย่างเดียวนี่
ห้า
วิ่งล่างอ่าวิ่งล่างห้าเนาะปู
อันนี้สูตรล่าง
ห้าแปด
ห้าเม็ดเดียวเนาะปูเนาะ
ครับ
ห้าเจ็ดกับห้าแปด
ครับ
ห้า
ห้าเจ็ด
เจ็ดห้าแปด
ครับ
ห้าแปดครับผม
ห้าเจ็ด
อันนี้ล่างอย่างเดียวเด้อ
ตัวเดียวก็ห้านี่นี่ห้า
ครับ อืม
อ่ะ เอฟ ซี เพิ่นได้แคปหน้าจอไว้แล้วพี่
เออมันมันไม่ค่อย
ห้านี่กับเจ็ดกับแปดนี่มัน
ครับผม
ครับผมครับผมปู
เท่านั้นละ
อืมครับครับเอาตามใจเอาตามปูมากนั่นละ
ครับตามผมมา
ไม่เท่านั้นแหละเพราะ
เออห้าเจ็ดกับห้าแปด
ต้องเบอร์หลาย
เอาบัดวันนี้ส่วนส่วนบนนี่ปูบัดนี่
ว่าบนกับปูเอาหกถ่ายตัวเดียวแล้ว
หกถ้าจะได้วิ่งหกเล่นบ่ปู
วิ่งหกแล้วหกลักหน่วยแล้ว
หกหลักหน่วย หกหลักหน่วยวิ่งหก
วิ่งหก
หกหกวิ่งล่างอยู่ใส่ปูสูตรมันบัดนี้
ครับผม
สูตรสูตรบน
มันมีอยู่
บน
บนเอาใจรอด
เอาใส่รวดที่ปู
บนวิ่งบนวิ่งหกปูปู
โอ้เห็นแล้ว หกวิ่งหก
หกเม็ดเดียวนะปูเนาะ
เอาปู ปู เอฟ ซี ก็อยากได้ก็อยากกันได้ที่ปูหลักสิบหลักหน่วย
อืม
วันนี้ปูจับคู่ให้หกยังปู
ปูปูเอา ศูนย์หกเท่านี้แหละ
บนศูนย์หกเม็ดเดียวเนี่ยปู
ศูนย์หกสิบหก
ศูนย์หกสิบหกเอาสิบหกออก
ศูนย์หกสิบหก
ศูนย์ หก หนึ่งหกเนาะปูเนาะ
เนี่ยเท่านั้นแหล้ว
สองหางนี่ปู
เอาเท่านั้นแหล้วไม่ต้องไปเอาอะไร
ครับผม
มันศูนย์หนึ่งสองมันต้องมาตัวนี้อีก
ครับผม
เห็นว่าหันศูนย์หนึ่งสองมาหนึ่งตัวมันก็มาหนึ่งเดียว
เอาศูนย์หนึ่งเอา
ครับผม
เอาวันนี้ก็ศูนย์หนึ่งสอง
อันศูนย์หนึ่งสองอีก
บัดนี้ศูนย์หนึ่งสองมาอีกบัดนี้ก็
เออ เอาปูก็ยังบอกแล้ว ห้านี่คูณหลักหน่วยครั้งที่สี่
วันที่ปูได้ปูได้จับศูนย์เอาไปศูนย์หกหนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งสองเนี่ยนั่นเฮ็ดบ่หัน
ครับผม
หลักหน่วยครั้งที่สี่เนี่ยเอาไปใส่
ครับผม
ห้าคูณหลักหน่วยสองเป็นสิบศูนย์หนึ่งสองเลย
อืมมาได้ปูปูเอาตัวศูนย์กับหนึ่งมันบ่ครับ
ครับผม
นั่นแล้วแต่ศูนย์กับหนึ่งคนบ่บ่สอง
สองบ่เอา ครับ
สองกับว่ามีหลักสิบอีกเด้
ครับผมโอ้สองกับผมมี
<laughs> หกตัวเดียวเคย
อืม วันนี้ลักร้อยลักร้อยตัวนี้กับเขาปูมัน
หลักร้อยสามกับห้า
สามกับห้าเนาะร้อย
ปูเอาสามตัวเดียว มีสนานเรียกว่าได้ไปเอาคืนอีกแล้ว
หลักร้อยมีสามกับห้าเท่านั้นนะปูเนาะ
ไม่จำนั้นได้
อ่ะหลักร้อยนะพี่น้องเด้อ
ห้าศูนย์หกห้าหนึ่งหก
หลักร้อย
ใช่เลย
สามศูนย์หก
มีมีอย่างกับปู
สามหนึ่งหก
มี
กับโอ้กับ
หลักหลักร้อยไหมปู
สามกับห้าท่านแล้ว
สามกับห้า
สามกับห้าเนาะปูเนาะ
เอาเบิ่งครับเอฟ
ครับผมหลักร้อยเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ซี
อันนี้กรอบสี่เหลี่ยม นี่ครับพี่น้องหลักร้อย
หลักร้อยนี่จับ
เอาไปใช้
ห้าศูนย์หก
สามศูนย์อ่า
บ่แม่นเดิ
ไอ้
ต้องมาใส่นี่
สาม
อืม
มาใส่พี่นั่นล่าง
สามศูนย์หก
อ่า
เออ
สามหนึ่งหกหรือห้าหนึ่งหก ห้าศูนย์หก
แม่น
อ่ะมาผมชี้แล้วพี่น้อง
ถูกต้อง
ครับผมนี่ครับ
เพราะส่วนล่างก็ห้าเจ็ดห้าแปด
ครับ
นี่ท่านนั่นท่าน
เขียนซื้อปูก่อน
ล่างเป็นล่างบนเป็นบนเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่เด้อนี่เด้อหลักร้อยมันเด้อนี่
เออนั่นเห็นบ่ปูหลักร้อยมาแล้ว
นั่นหลักร้อย
มันพี่จะเกี่ยวหรอกนี่
เอาก็ลัก ก็สามห้าตัวปู
ตลอดเลย
โอ้เอายับมาอย่างน้อยปูบัดนี้หลักร้อย
หลักร้อย สาม
โอ้หลักร้อยบ่เคยผิดเทียนบ่ปู
บ่นี่นี่ ตั้งเที่ยกับเขาตัวเดียวเห็นบ่ห้าก้อนแปดปูยังว่าแปดตัวเดียว
ครับผม
ไม่ยอออกแปด
อืม
<laughs> มันมันเข้าสองตัวนี่สูตรสองตัวเด่น
ครับ
มันมา
อันนี้หลัก
เข้ากันคือเก่า
ครับผม
สองตัว
ครับเข้าสองตัว
ปูเอาสามปูมักสามเนี่ย
บัดนี้งวดนี้ ดับตัวใดปู
ฮะ หกแล้วบ่มีลัง
ดับ ดับหกล่าง
ละล่างดับหก
เนี่ยหกล่าง
ดับหกล่างอย่างเดียวนะปูเนาะ
มาออกบนมาออกบนลักน้อยบน
เออมันจะขึ้นมาบน ครับผม
ดับล่างแต่ว่าบ่ดับบน
ฮะดับล่างไม่ดับบน พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งไปสักก่อนนะพี่น้องปูก็เปิดไปเรื่อย เปิดไปเรื่อยๆให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกัน นะครับผม เพราะว่า บางทีที่ เอฟ ซี เพิ่นก็เรียกร้องมาต้อง ค่อยๆเบิ่งไปเด้อพี่น้องเด้อค่อยๆเบิ่งไป
บนวิ่งห้าล่างวิ่งหก
เสียงเสียงหัวปูนี่ม่วนจับใจดีเนาะพี่น้อง
บ่ถือกระยาเลขตัวแต่ว่า
บ่ถือกระยาได้ยินเสียงปู
แต่ว่ามวนเออเสียงหัวปูมันมวน
นี่เด้นี่เด้ปูเฮ็ดไว้เนี่ยนี่เฮ็ดบ่
ครับ
นี่นี่นี่นั่นนี่
โอ้ดับเลขดับบ่ครับปู
เออนี่นี่
เอางวดนี้
ละ
อันงวดนี้อันดับอะไรปู
นี่เด้หกว่าหันสองไปวัน
งวด งวดนี้หกงวดเมื่อกี้เมื่อกี้สองเนาะปูเนาะ
นี่ เออนี่
งวดมื้อนึงดับสอง
เออนี่นี่ชุดกันนี่ปีที่สอง
งวดนี้ดับหก
ปีที่สองไม่บ่ทันพิจารณา
งวดมื้อนึงดับสองงวดนี้ดับหก
หก
นับบนหรือล่างปูน
ล้างนี่ล้างอย่างเดียวเลย
ดับล่าง
โอ้ดับดับล่าง
บนเอาไปบนนี่
มันจะขึ้นบน
เอาไปใช้ลักน้อยบนปูเฮ็ดได้ตัวนี้บน
โอ้
กับผม
มาจัง
ครับผม
ครับ
คันซื้อเลขติดหกล่างนี่บ่ได้เงินต้นสันปู
บ่แล้วมาถือเด้อผู้สิบอกบ่มาอีหลีเด้บ่มาจักเที่ยจังนี้
โอ
อืม้
ครับผม
ปีที่สอง
เดี๋ยวลงลงสียังมากันสิวิ่งบนหก วิ่งล่างห้า
ผู้มันจะ ลักลอยมันบ่ผิดจักงวดเด้
ปูมาจากหลักร้อยสามกับห้าเจ้าปู
แน่นอนเด้
ครับผม
งวดนั้นมันเข้าแปดตัวเดียว
อ่ะนี่ครับทุกผู้ชม ปูก็ให้มาบนสองหางล่างสองหาง ก็มีเลขติดเลขหลักร้อยด้วยนะครับผม
เอฟ ซี เฮา
วันนี้วันนี้ปูบ่มีเลขสามตัวเนาะปู
ลักลอยใส่ก็ได้ครับนี่
บ่มีเลขสามตัวเนาะปูวันนี้
ก็ซับสามตัวเนี่ยปูในมาเนี่ย
เอาสามเด้
ได้หลักร้อย
โอ้โอ้เอานี่สามสามตัวเนาะโอ้
สามกับห้าเป็นหลักร้อย
ว่ากูเทียปูจับปูให้ได้นะ
หลักหน่วยล่าง
มา
อืม
อืม อ่ะวันนี้ปูก็เอาให้จับเองนะพี่น้องนี่ครับ
นี่มันออกนำกัน
สามกับห้า
หลักหลักหน่วยล่างนี่ว่าปูว่ามันจะออกเสียกันเด่นห้าเจ็ดตัวเดียว
โอ้หลักหน่วยล่างนั่นเอง
หลักหน่วยล่าง
หลักหน่วยล่าง
ตัวเดียวนี่
หลักหน่วยล่างมีตัวใดปู มีสาม
สามสี่ห้า
สามสี่ห้าหกเจ็ด
สามสี่ห้า
ปูว่ามันนี่
อืม
หกเจ็ด
นี่เดี๋ยวหันนี่เด้ หนึ่งหกสิบเอ็ดนี่ เขาก็ถือคือเก่าซุ่มเด็กหน่อยเขา เทั้งบนเทั้งล่างเนี่ย
หน่วยล่างเนาะปูเนาะ
อ๋อแสดงว่า
ลูกสาว ลูกสาว นี่ หลักหน่วยล่างอย่างเดียว
ครับผม
เห็นบ่
โอ้งวดที่แล้วกับเขา
เห็นบ่
อันเนาะปูเนาะ
สองเห็นบ่
ครับ
สอง
อืม
หกเห็นบ่เก้า
ครับผม
อืมครับครับปู
นั่น
อืมสี่สามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับเนาะหลักหน่วยล่าง
นั่น เออนี่นี่เห็น
ครับผมเออเมียนเมียนนะปู
จำผิดจะเสียเองก็ได้
ครับผม
มันจะมาทั้งหลักสิบหลักหน่วยพร้อมเนาะปู
นั่นแล้วมันจะมาทำกันเรื่องวันนี้มันจะมาทำกัน
พอปูปูปูจับปูจับห้าเจ็ดให้พร้อมได้หั่นเห็นบ่
ห้าเจ็ด นั่นแล้วนี่มันจะมาทำกันห้าเจ็ด
ครับ อืมแต่ว่าบ่มีแปดอ่าครับผม
เจ็ดห้าห้าเจ็ดเนี่ย
ที่ผู้ให้หาเจ็ดหาแปดได้ล่าง
อืม
นั่นแล้ว
ครับครับ ก็มีแค่นี้นะครับปูเนาะ
โอ้ผู้ ผู้ห้าเจ็ดเท่านี้ตัวนัก
ครับผมโอ้นักหาเจ็ดเนาะ
โอ้หนักหาเจ็ดหนัก
ครับผม
ห้าเจ็ด
ผู้หนักหาเจ็ดเน้นหาเจ็ด
อืมหนึ่งห้าเจ็ดเดี๋ยว
กลับไปนั่นห้าเจ็ดเจ็ดห้าเท่าคู่เดียวนี้ละผู้เอาคู่เดียวเท่านี้
ห้าเจ็ดล่างนี่บ่ปู
นั่นแหละห้าเจ็ดเจ็ดห้าเท่านั้น
หาเจ็ดล่าง
บัดนี้บนบนปูฟันตัวใดครับ
บนปู
โอ้เลขสองคู่ปูกันเน้นให้แล้วเด้อพี่น้องเลย
ศูนย์หกแล้วศูนย์หก
ห้าเจ็ด
เนาะ
โอ้ปูปูจัดให้
มักศูนย์หกอยู่เด่น
ศูนย์หก
ศูนย์หก
ปูมักศูนย์หกนี่บ่ปู
ศูนย์หกก็ร่องหนึ่งหกนี่แหละ
ครับผม
พอหนึ่งหกมันออกแล้วเนาะปูเนาะออกหกหนึ่งล่างเนาะ
เออ นั่นแหละมันสิกลับมาเนี่ยมันมันบ่หนีไปของเก่าด้วยเรียก
ครับผม
ครับผมบนนี้ไปไกลเนาะปูเนาะ
บ่หนีไปไกลจะเสียเห็นบ่ศูนย์เจ็ด
น้ำมัน
ศูนย์เจ็ดออกมาหนึ่งเจ็ดที่เนาะปูเนาะ
หนึ่งเจ็ด
ครับ
มันบ่ไปยังมาปูว่า
มันมัน มันไปไกลบ่ได้ปูน้ำมันมันแพง
โอ้ยเรียกหนีไปไกล
เออ
บัดนี้
บ่ได้
เออได้มาเลย
เรียกว่า
บัดนี้ หกหนึ่งมันจะออก
ปู
มันมัน
ศูนย์หกนะปูมัน
มันเพิ่นบ่มาหนึ่งแปดสิตัว
เนาะโอ้ยหนึ่งแปดแล้วมา
โอ้ปูมาแปดแห้งเนาะหนึ่งเจ็ดซุ่มเด็กหน่อยเขาถือคือเก่าดิหัน
ครับผม
หนึ่งเจ็ดถึงหกหนึ่งอีกพร้อม
ครับผม
ลูกสาว
มักจะปูหัวนี่แล้ว
เมื่อ เลขล้าน ลูกหลานเขาเจ้ามามันมันมาเอามาใส่เลขชุดนี้ล้วนลักหน่วยมันนี่
ครับผม อืม
มันมาหกกับเจ็ดมาหันเลขลูกสาวมัน
ครับผม
ครับ
หาก่อนคือกันเพราะมันถือคู่งวดมันเอามาจับใส่ชุดนี้แหละลักหน่วยมัน
ครับ
ครับ
ลักหน่วยมันบ่เจ็ดแปดศูนย์มันก็มาเอาเจ็ดเนี่ยงวดนี้ก็สามสี่สามสี่หกเอาหกตัวเดียวงวดนี้
ครับ
โอ้งวดนี้ได้ไหมล่ะมันปู
อันงวดนี้เลขติด
เอามาจับใส่เรามันบ่
อันงวดนี้เลขติดมันให้ตัวใดปู
บ่หลักหน่วยมัน
โอ้รักหน่วยนั่น
หน่วยละหน่วย
หลักหน่วย
อืม
ปูเอาหกตัวเดียวสามสี่หกเอาหกตัวเดียว
ครับ
อืม
ครับผม
อืมเฮาก็เอาเอา
เลขหลักบนเห็นว่าปูยังบอกไม่อยู่
ครับ
เจ็ดแปดศูนย์เจ็ดแปดศูนย์อีกเห็นบ่สองเที่ย
ครับผม ครับผม
มาลงเจ็ดอีกเลยบ่หันเห็นบ่หลักหน่วยมัน
อ่านี่ก็อาศัยบารมี
ครับผม
ป่านนี้ก็
ปู่แหล้วเนาะเอาหกตัวเดียว
สามสี่หกเอาหกตัวเดียวเนี่ย
ครับผมครับผม
ครับผมอืม
หลักหน่วยพุทธผ่านจะเขียนได้ปูยังเขียนเห็นเบิ่งอยู่หัน
ครับ
ครับผมแม่นปู
นั่นแหละ
ก็มีแค่นี้นะครับปู่เนาะ
เออมีเท่านั้นแหละเลข
ครับขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆเด้อครับเด้อที่ให้แนวทางลูกหลานเนาะครับเนาะครับ
ครับกราบนมัสการครับผม
ไปคุณบ้านเอียงก็ทำกูก็เล่น
ปูกระหายตองหัวและพี่น้องส้ม
นั่นแหละมีเท่านั้น
หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องด้วยครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ